สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือสองรถสวย PC Car ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้เอาใจสายทำหากินหรืออยากหารถกระบะกลับบ้านสักคันวันนี้ผมมีคันหนึงแนะนำแล้วบอกเลยมีส่วนลดพิเศษลดจากราคาป้ายไป 10% แต่ยังไม่บอกราคานี้เดี๋ยวไปบอกในคลิปให้ดูกันก่อนเลย เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ Toyota Hilux Revo นะ 2.4 Smart Cab นะครับเป็นตัว Mid Z Edition บอกเลยคันนี้ใหม่มากๆ ใหม่ตรงไหนเอ่ยใหม่ใหม่แค่14,000รถปี 21 ใหม่14,000บอกเลยว่าได้รถปีใหม่แต่ถูกกว่าป้ายแดงไป 2-3 แสนแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจหากระบะแคปตัวนี้อยู่นะ ต้องรีบติดต่อผมเข้ามานะครับผมแล้วให้ส่วนลดพิเศษด้วย ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าหมูป่าตัวเตี้ยนะครับจะสวยๆจะมีเขี้ยวหมูป่าตรงไฟอย่างนี้เลย บอกเลยคันนี้สวยมากๆนะครับสไตล์รีโวเลยนะมีกระจังหน้าสีดำตัดกับโลโก้โตโยต้าสวยๆอย่างนี้นะครับผมที่สำคัญตัวนี้นะ ได้ยางใหม่ได้ยางปี 21 ยางมิชลินด้วยแค่ยาง 4 เส้นก็เกือบ 20,000 แล้วนะยี่ห้อนี้แพงมากๆได้ล้อขอบ 16 นะครับได้แม็กเดิมโรงงานโตโยต้าเลย นี่กระจกด้านข้างเป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสวยเข้าไปอีกนะครับ ให้ความแบบว่าหรูหราขึ้นมาอีกหรือจะมีโลโก้ Hilux Revo ตรงนี้ด้วยนะ เป็นตัว Hilux นะครับ แล้วก็มีที่จับโครเมียมให้อีกนะโอ้โหอันนี้บอกเลยรถเดี๋ยวเราก่อนส่งให้ลูกค้านี่เราขัดเครื่องสีให้ด้วยนะครับฟรีหมดนะ มีคิ้วกันสาดครบคันเลยนะครับ แล้วกุญแจตัวนี้จะเป็นแบบอัจฉริยะกดผ่านรีโมทเปิดรถได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันก่อนว่าใหม่แค่ไหนเหนียวมาก นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวรูคมกริบอย่างนี้เลยนะครับผมสติกเกอร์มอกอยู่ครบเติมลมยางอยู่ครบหมดนะแคปก็เปิดได้ง่ายอย่างนี้เลยใช้งานได้ง่ายนะครับ ข้างหลังก็นั่งสบายกว้างนะครับ ไม่แคบเลยนะ ถึงจะเป็นแคปก็จริงสามารถไปได้ถึง 5 คนเลยนี่ผมแกะนี้ดูอีก ยังไงครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนี้เลยนะรับประกันเลยที่นี่ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำไมล์แท้ในสัญญา ถ้าเจอชนหนักเอามาคืนได้เลยน็อตก็น็อตไม่มีแกะเลยเห็นป่ะแปลว่าไม่มีชนหนักแน่นอนว่าน็อตไม่มีการรอยแกะรอยทำสีเลยนะครับผมดูสันด้านท้ายกันบ้างนะครับ ยางมิชลิน4เส้นจริงๆเห็นไหมโอ้โหยางใหม่มากๆสติกเกอร์ Z Edition ก็อยู่ครบนะครับไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะจะได้รถสภาพเดิมๆเลย ไม่มีแต่งแน่นอนได้รถบ้านๆเดิมๆไปเลยนะเพราะถ้าคนส่วนมากเขาจะชอบรถเดิมนะครับเพราะถ้ารถแต่งไม่รู้เราแต่งอะไรมาบ้าง เราจะเน้นรถเดิมรถดีไมล์น้อยปีใหม่ ถ้าใครสนใจติดต่อมานะคันนี้นะบอกเลยมีตอนนี้ถ้าเป็นกระบะเนี่ยของร้านเราเนี่ยมีประมาณอยู่ประมาณเกือบ 30 คันมาเลือกมาชมกันได้นะครับ นี่แล้วดูมาดูส่วนต่อไปของรถเราต่อไฟท้ายนี่เป็นดีไซน์รีโวใสๆอย่างนี้ไหมจะไม่เหลืองเลยจะใหม่ๆใสๆอย่างนี้นะครับโลโก้อยู่ครบทุกตัวนะ Hilux Revo นะครับที่จับด้านหลังเป็นโครเมียมดูพื้นกระบะพื้นกระบะเดิมโตโยต้าไม่มีรอยขูดเลยแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ใช้งานหนักดูจากพื้นกระบะก็รู้แล้ว ถ้าแบบเป็นรถแบบว่าขนหนักมีรอยเหล็กรอยขูดพื้นกระบะไปหมดแล้วนะครับแม็ก liner เปิดง่ายๆอย่างนี้เลยนะใหม่มากๆนะครับ ตอนนี้นะถ้าใครหารถใช่ป่ะเที่ยวสงกรานต์เพราะว่าประเทศเนี่ยเขาให้เปิดให้เล่นน้ำกันแล้วใช่ไหมสามารถยกถังน้ำไปเล่นดู feel เลยเล่นน้ำสงกรานต์นั่งหลาย ๆ คนนะ นึกถึงอดีตนะครับที่ไม่ได้เล่นมากันหลายปีเอากระบะคันนี้ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันได้นะหรือหลังจากสงกรานต์เอาไปทำอาชีพให้ท่านได้อีกก็คือขนของไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดหรือรับเหมาก่อสร้างก็ได้พอรถเรานี่ออกได้ทุกอาชีพรับเหมาก็ออกได้อาชีพอิสระออกได้ขอให้มีรายได้ทำงานจริงถ้าใครมีเครดิตเกินปีอีกนะ จัดฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยแต่ว่าอันนี้ผมบอกเลยนะจัดฟรีดาวน์ให้ทุกกรณีนะครับเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยกินข้าวรอที่บ้านเลยนะไฟแนนซ์ไปให้เลยนะครับบริการส่งรถได้อีกน่าสนใจมากๆนะครับกระบะคันนี้นี่มาดูด้านนี้กันบ้างเป็นไงครับยางมิชลิน4เส้นอย่างที่บอกสติ๊กเกอร์ Z Edition ฝั่งนี้ก็อยู่ครบนะครับมีทั้งคันเลยสีขาวนวลๆสวยๆอย่างนี้สีขาวนี่ถ้าไปซื้อป้ายแดงต้องเพิ่มตังค์อีกนะเป็นสีพิเศษนะครับผม ยังไงที่จับก็เป็นโครเมียมอย่างนี้ได้คิ้วกันศาสตร์2ด้านครบนะครับมาดูโครงสร้างกันต่อนะ นี่เป็นไงครับรูกลมคมกริบอย่างนี้เลยใหม่มากๆได้เบาะหนังอย่างนี้ด้วยนะครับผม นี่เป็นไงแกะให้เห็นถึงแคปด้านหลังปะรับประกันไม่มีชนหนักอยู่แล้วน็อตเดิมๆน็อตแท้เลยกระบะที่เราใหม่มากๆโอเคปี21อะไมล์ 14,000 เท่านั้นเดี๋ยวเปิดดูเครื่องให้เห็นกันเลย นี่เปิดเครื่องยนต์ให้เห็นสดๆกันเลย มีสตาร์ทให้ดูด้วยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2.4 นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะก็บอกเลยเทียบรุ่นก็อีซู 1.9 ประหยัดน้ำมันพอๆกันนะครับและที่สำคัญโครงสร้างนี่น็อตยังไม่ได้แกะเลยน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ รูยังกลมคมนี้เนี่ยถ้ารูกลมเนี่ยไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีการเคาะฝากระโปรงแน่นอนสติ๊กเกอร์อยู่ครบฝากระโปรงโตโยต้าเดิมเพราะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนู้นนะครับผมคานเคอร์นี่ใหม่กริบเลยคานเดิมแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจนะแผ่นเพจมีนะครับปี21แท้แผ่นเพจนี่ยังตึงๆอยู่เลยไม่มีแผ่นเพจไม่มีการแกะหายไปไหนนะครับถ้าใครสนใจนะรถรุ่นนี้นะกระบะสายทำอาชีพหรือเอาไปใช้ในครอบครัวก็ได้แล้วก็ช่วงสงกรานต์แล้วต้องหารถกลับบ้านกันมาออกรถพวกที่ผมได้นะเซ็นไฟแนนซ์วันหนึ่งอีกวันหนึ่งรู้ผลอีกวันหนึ่งรับรถไม่เกิน3วันไวมากๆหรือถ้าใครคิดดีๆจริงๆวันเดียวรับรถกลับบ้านได้เลยถ้าสนใจมาที่นนทบุรีได้เลยนะ PCC Carอยู่จังหวัดนนท์ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนนะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ เราก็อยู่ภายในกระบะของเจ้า Revo Smart Cab ตัวนี้แล้วบอกเลยภายในใหม่มากๆครับแล้วดีไซน์แต่งสไตล์แบบ Hilux Revo เลยสีดำอย่างนี้สวยๆตัดด้วยสีเทาตรงนี้นะครับคือแบบว่าเล่นสีกันโทนได้สวยมากแล้วตรงเบาะนี้ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ ก็บอกเลยเบาะหลังก็บอกแล้วดูแลง่ายกว่าเบาะผ้าเยอะเลยก็คือไม่มีกลิ่นอับแน่นอนถ้าใครได้กระบะคันนี้ไปผมว่าใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนี่แล้วนี่มีที่เก็บของแล้วนะครับใหญ่ๆอย่างนี้นะ2ที่นะข้างบนอย่างข้างล่างเก็บของได้อีกนะครับ แล้วตัวนี้มีจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูหนังฟังเพลงได้สบายมากนะครับจะฟังบลูทูธเชื่อมบลูทูธได้วิทยุก็ FM ปกติ ต่อ USB ตรงนี้ได้เลย AUX ก็ต่อได้นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนี่หมุนได้เพิ่มเสียงลดเสียงเปิดวิทยุ FM ได้ FM มี AM มีนะครับเห็นปะมีเสียงผ่านใช้งานได้สะดวกอ่ะใครที่เพิ่งหัดขับรถก็ใช้งานได้กระบะคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยผู้หญิงก็ขับงานใช้งานได้สบายมากนะครับนี่เขาเกียร์ได้ มีบวกลบไปอีกนะครับ เพิ่มอารมณ์ในการขับขี่เวลาไปต่างจังหวัดอยากเร่งแซงก็ใช้บวกลบได้นะครับ ขึ้นกงขึ้นเขาสบายมากมี 2 โหมดให้อีกนะครับ มีโหมด Eco Mode ก็คือโหมดประหยัดพลังงาน หรือจะเป็น Power Mode เพิ่มเขาเรียกนะ อารมณ์ในการขับขี่ที่มันขึ้นก็คือเพิ่มรอบเพิ่มรอบเข้าไปนะครับ แล้วมาดูพวงมาลัยพวงมาลัยนี่หุ้มหนังเรียบร้อยแล้วมีmultifunction ครบครันนะครับนี่ครับไมล์น้อยมากครับไมล์แค่14,000เท่านั้นเองเห็นไหม14,996นี่น้อยมากๆนะ ได้จอดีมองอย่างนี้เท่ๆเลยนะครับแล้วบอกเลยช่องเก็บของก็มีให้แล้วครบครันอย่างนี้ที่วางแก้วนะ แล้ว cab ก็นั่งสบายไม่แคบเลย cab นี่นั่งสบายมากๆนะครับ เอาไว้แบบว่าไปเที่ยวครอบครัวดีนั่งได้ถึง 4-5 คนเลยนะ แล้วก็ขนของข้างหลังได้เยอะ ถ้าใครสนใจไปติด Carryboy ได้อีกนะครับขนของได้อีก เป็นตลาดนัดขนขายของใช่ไหม อันนี้ผมก็แนะนำนะ แล้วบอกเลยคันนี้ที่บอกไปต้นคลิปนะ ราคาลดจากป้ายไปเลยนี่ ราคาจริง587,000ใช่ไหม เราลดจากป้ายไป 10%เลย เอาไปนะ 500,000ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าใครแบบว่ามีเครดิตดีอีกเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้อีก แล้วมีโปรช่วยผ่อนอีกซับดอกอีก โอ้โห ตอนนี้โปรแรงมากช่วงสงกรานต์ใครหากระบะกลับบ้านสักคันไม่อยากออกป้ายแดงที่แบบว่าแพงกว่า 2-3 แสนมาออกที่ผมได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ออกได้ทุกอาชีพทั่วประเทศมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าใครอยู่แถวนนท์อยู่แล้วอยากลองขับคันนี้นะครับ มาลองขับได้ที่ PCC คาราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี มาลองขับมาลองดูได้ แล้วก็มีบริการแบบว่าบริการทำไฟแนนซ์ให้เลยนะครับ เอกสารนี่ดูแลให้จนจบกระบวนการรับรถกลับบ้านได้เลย ถ้าสนใจทักผมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ข้างล่างนี้ หรืออยากให้รีวิวรถคันไหนนี่ติดต่อเข้ามานะ หรือคอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้เห็นไปเลยในรถในร้านเนี่ยไปเปิดเว็บมาแล้วอยากเห็นให้รีวิวรถคันไหนเมนต์เข้ามา ขอนิดนึงกด sub กดอะไรนะ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้หนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปละราคาหายจาก ตั้งป้าย 10%ลดแหลกแจกโชคกันไปเลย ต้อนรับสงกรานต์รีบมากันนะครับ